หนูแหม่มร่วมงานกับ ออสเวลไลฟ์ มาปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่าเชื่อมั่นและก็มั่นใจในตัวของผลิตภัณฑ์ว่ามีคุณภาพที่ดีและคุณภาพสูงมาก อย่างวิตามินที่หนูแหม่มทานมาตลอดที่กำลังจะพูดต่อไปนี้นั่นก็คือนมผึ้ง 1650 ค่ะ เป็นนมผึ้งแท้ๆที่มีโดสสูงถึง 1,650 มิลลิกรัมทำไมต้องทานล่ะคะ อันนี้เป็นคำถามที่ถามกันเยอะมาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าในนมผึ้งเนี่ยมีสารอาหารดีๆ โปรตีน วิตามิน และเกลือแร่ที่สำคัญต่อร่างกายแบบครบครันเลย และที่สำคัญค่ะ มีสาร 10-HDA แบบเข้มข้นสูงสุดเลยนะ 11 มิลลิกรัม ตัวนี้มีเฉพาะในนมผึ้งเท่านั้น และมีไลโอฟิไลน์สูงถึง 6% หรือ 184 มิลลิกรัม นมผึ้งสดๆ แท้ๆ 550 มิลลิกรัม นมผึ้ง 1 เม็ดค่ะ มีสารอาหารครบถ้วนเทียบเท่ากับเรากินอาหาร ครบเลยไม่ว่าจะเป็นโปรตีนผักผลไม้เม็ดเดียวครบค่ะ ประโยชน์เยอะมาก ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ชะลอวัยได้แบบสูงสุดเลยทำให้เรานอนหลับสบาย ตื่นมาสดชื่นไม่เพลียระหว่างวัน ลดความเครียดได้ดี ผิวพรรณเปล่งปลั่ง กลับมาสดใสได้อย่างแน่นอน ที่สำคัญอันที่หนุ่มชอบมากๆก็คือ ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายของเรา ใครที่มีฮอร์โมนในร่างกายที่มันแบบไม่เท่ากันไม่สมดุลเลย มันส่งผลต่อร่างกายอย่างแน่นอน 1 เม็ดในนมผึ้ง Royal Jelly 1650 สามารถปรับสมดุลในร่างกายได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะวัยทองนมผึ้งจะช่วยได้เยอะมาก ฟื้นฟูร่างกาย เสริมสร้างคุณภาพ และปรับฮอร์โมนของผู้หญิงที่อยู่ในวัยทองนั้นเนี่ยกลับมากินได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ใครที่กังวลเรื่องของวัยที่เปลี่ยนไป ผิวหนังที่มันมีความหยาบกร้านและเหี่ยวย่น และหลายคนจะกังวลก็คือผมจะงอก เริ่มมีสีขาวแซมขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็นเรื่องกังวลไม่มั่นใจเลย อันนี้จะช่วยปรับสมดุลค่ะ ตั้งแต่หนูแหม่มกินนะคะผมที่มันงอกที่มันขาวอะลดลง และกินอย่างต่อเนื่อง ผมก็กลับมาดกทำให้เรามีความมั่นใจได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย นมผึ้ง 1650 หลายคนบอกว่าทานแบบไหนกินแบบไหนหนูแหม่มแนะนำหน่อยหนูแหม่มเริ่มตั้งแต่กิน 1 เม็ดเมื่อไหร่ที่ต้องการบูสต์ร่างกาย หรือในช่วงที่ร่างกายของเราเนี่ยมันวีคมากมันอ่อนเพลียมากๆ จัดไปเลย 2 เม็ดก่อนนอนค่ะ คนที่ทำงานหนักคนที่ทำงานไม่เป็นเวลาคนที่มีความเครียดสะสม คนที่มีแต่ความกังวลในวิธีการทำคือเราต้องออกทำมาหากินไอ้ความกังวลเหล่านั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณเหมาะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยหนุ่มวัยสาว หรือแม้แต่วัยรุ่นใหญ่อย่างของหนูแหม่มถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ละคนไหนล่ะที่ควรหลีกเลี่ยงหนูแหม่มแนะนำอย่างนี้ คนที่เป็นโรคหืดหอบแบบรุนแรง หรือกลุ่มคนที่มีอาการแพ้ทุกผลิตภัณฑ์จากผึ้งให้หลีกเลี่ยง หรือไม่เอาง่ายๆ ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าแพทย์ประจำตัวของคุณก่อนว่ารับประทานได้ไหม ถ้าแพทย์ประจำตัวบอกว่าโอเคทานได้เลย ก็สามารถทานได้เลยเช่นเดียวกัน เรื่องของความปลอดภัยก็สามารถมั่นใจได้เลยค่ะหนูแหม่มลองแล้ว กินแล้วมีผลลัพธ์ที่ดีแล้ว และมั่นใจแล้วถึงมาบอกต่อค่ะ และที่สำคัญที่หนูแหม่มมั่นใจมากที่สุดก็คือ โรงงานการผลิตนั้นเป็นโรงงานผลิตยาในประเทศออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นเขามีมาตรฐานในการผลิตเทียบเท่ากับการผลิตยาเลย และอีกหนึ่งเครื่องหมายที่พวกเรามั่นใจมากนั่นก็คือ TGA หลายคนถามว่า TGA คืออะไร ก็คืออย.จากประเทศออสเตรเลีย และประเทศไทยรับรองนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดี มีอารมณ์ที่แจ่มใส มีความสมดุลตั้งแต่ข้างใน แล้วก็ผิวพรรณที่ดีหนูแบบแนะนำเลยค่ะ Royal Jelly 1650 ของ Auswelllife รับรองค่ะว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ